ฝากทุกคนกดติดตามช่อง Ma Fang Si กันด้วยนะ ฝากทุกคนกดติดตามช่อง Ma Fang Si ของเราด้วยนะคะ ไว้ไว้นายตัวร้ายที่รักตอนที่สามร้อยสิบฉันนอนไม่หลับถ้าไม่มีนาย ครั้งนี้หลูจื้อเดินมากับชุยหังตั้งแต่ต้นทางจนสุดทางของซอยฮู้ปู้เซียง ความจริงไม่สำคัญว่ากินอะไรแต่สิ่งที่สำคัญคือความรู้สึกที่ได้อยู่เคียงข้างกันในตอนนี้ แม้ว่าอาหารจะอร่อยแต่ถ้าไม่มีหลูจื้ออยู่ใกล้ๆชุยหังคงไม่รู้สึกพึงพอใจแบบนี้ อย่างไรก็ตามการที่เขาตามติดตัวเองแม้ว่าตัวเองจะเห็นอะไรก็อยากกินไปเสียหมดแต่ก็ยังรู้สึกว่าหลูจื้ออร่อยถูกปากที่สุด พวกเขาเดินไปรอบๆซอยฮู้ปู้เซียงตลอดทั้งช่วงบ่ายเหมือนกับเด็กสองคนที่ไม่เคยเห็นโลกมาก่อน เมื่อกลับมาจากซอยเทศบาลฮู้ปู้เซียงหังก็รู้สึกว่าตัวเองไม่จำเป็นต้องกินอาหารตอนเย็นอีกแล้ว แต่เขาไม่อยากให้หลูจื้อรู้สึกหิวเขาจึงทำกับข้าวทั่วๆไปไว้สักสองสามอย่าง ฉันได้ยินมาว่าคนตงเป่ยชอบกินน้ำจิ้มต้นหอมแล้วทำไมนายไม่กินล่ะ หรือว่ากลัวมีกลิ่นปากแล้วฉันจะรังเกียจเหรอหลูจื้อเอ่ยถามในระหว่างมื้อเย็น ชุยหังเอ่ยตอบไม่ใช่หรอกต้นหอมของที่นี่รสชาติไม่เหมือนของตงเป่ย ถึงแม้ว่าต้นหอมของที่นั่นจะมีรสเผ็ดแต่ก็ยังมีรสหวานด้วย ต้นหอมของที่นี่เทียบไม่ได้กับของทางตงเป่ยเลย งั้นลืมมันไปเถอะว่าต้นหอมของนายมีรสหวานได้ด้วยหลูจื้อเอ่ยบอก ชุยหังรู้ว่าเขาไม่เชื่ออย่างแน่นอนจึงเอ่ยบอกถ้าฉันมีโอกาสพานายไปตงเป่ยจะให้นายลองชิมดูแล้วนายก็จะรู้เอง ได้สิ พอดีว่าฉันเป็นลูกเขยของคนตงเป่ยก็จะไปเที่ยวตงเป่ยบ้างแล้วกันหลูจื้อพูดด้วยรอยยิ้ม ตอนกลางคืนหลูจื้อต้องให้ชุยหังไปอาบน้ำด้วยอย่างแน่นอน โดยบอกว่าเขาถูหลังเองไม่ถึง หลังจากที่ชุยหังเข้ามากลับไม่ง่ายเลยที่จะถูหลังอย่างนั้น หลังจากที่ถูกกินอีกครั้งในห้องน้ำขาของชุยหังก็อ่อนแรงลงเล็กน้อย ชุยหังมองไปที่ใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มของหลูจื้อที่นอนอยู่บนเตียงเขาจึงกระโดดขึ้นเตียงไปกัดริมฝีปากของเขาทันที พรุ่งนี้ตอนเช้าฉันต้องกลับกองทัพแล้วนะมีอะไรอยากจะบอกฉันไหมหลูจื้อเอ่ยถาม การจากลากันเป็นเรื่องที่น่าเศร้าอย่างมากแต่ก็ต้องเผชิญกับมันอยู่ดี ชุยหังครุ่นคิดอยู่สักพักจึงเอ่ยบอกฉันอยากฟังนายร้องเพลงให้ฉันฟัง อะไรนะร้องเพลงเหรอหลูจื้อเอามือของเขามาวางบนหน้าผากของชุยหัง ฉันไม่ได้มีแค่สักหน่อยก็แค่อยากได้ยินนายร้องเพลงชุยหังเอ่ยบอก เพลงอะไรล่ะ หลูจื้อรู้สึกงุนงงเล็กน้อย เพลงดอกไม้สีเขียวในกองทัพ หลูจื้อเอ่ยถามทำไมจู่ๆถึงอยากฟังเพลงนี้ขึ้นมาล่ะ ไม่มีอะไรหรอก ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็แค่อยากฟังขึ้นมา ได้ฉันจะร้องให้นายฟัง ใบไม้ปลิวไสวในลมหนาวกองทัพดอกไม้สีเขียวเหล่าสหายร่วมรบอันเป็นที่รักไม่ต้องคิดถึงบ้านไม่ต้องคิดถึงแม่ เมื่อชุยหังตื่นขึ้นมาในวันรุ่งขึ้นเขาก็ไม่เห็นหลูจื้อแล้ว ครั้งนี้เขาน่าจะรีบออกไปซื้ออาหารเช้ามาไว้ให้ชุยหัง ชุยหังขยี้ตาไปมาแล้วจึงส่งข้อความไปหาหลูจื้อถึงหรือยัง อืมถึงแล้วนายตื่นแล้วเหรอ อืมไม่มีนายอยู่ข้างๆก็เลยนอนไม่หลับหลูจื้อตอบกลับ ปากเล็กๆนี้หวานจริงๆเมื่อก่อนเป็นคนร้ายกาจตอนนี้เปลี่ยนไปได้ยังไงกัน ชุยหังหัวเราะ จากนั้นจึงตอบกลับก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าเป็นใครแล้วก็เรื่องอะไรนะ เด็กดีงั้นคราวหลังก็ต้องดีกับฉันมากๆแบบนี้นะฉันไปทำธุระก่อนถ้านายไม่นอนแล้วก็ลุกขึ้นมากินอาหารเช้าเถอะ อืมรู้แล้ว ชุยหังกอดหมอนที่หลูจื้อใช้เมื่อคืนอยู่บนเตียงและไม่อยากขยับไปไหนอีกแล้ว แม้ว่าจะไม่อยากนอนแล้วแต่ก็ไม่รู้ว่าตัวเองควรทำอะไรดี หลังจากที่นอนอยู่บนเตียงจนถึงเที่ยง เขาจึงลุกขึ้นมาทำความสะอาดบ้านและไปกินข้าว ไม่คาดคิดว่าบริษัทที่เขาเคยไปสัมภาษณ์ก่อนหน้านี้ได้โทรมาหาเขาในช่วงบ่ายบอกให้เขาไปอบรมในวันมะรืนได้เลย หลังจากนั้นบริษัทก็ส่งข้อความมาให้เขาเพื่อเป็นใบยืนยันผ่านทางกับพนักงานหน้าประตู เมื่อนึกถึงว่าตัวเองต้องไปทำงานแล้วชุยหังก็รู้สึกตื่นเต้นขึ้นมาเล็กน้อย ตอนที่สามร้อยสิบเอ็ดการฝึกอบรม ชุยหังบอกข่าวนี้กับหลูจื้อแต่หลูจื้อกลับตอบข้อความกลับมาในช่วงตอนเย็น แม้ว่าเส้นทางสายอาชีพจะไม่สามารถบอกอะไรเขาได้เพียงแค่ให้ชุยหังตั้งใจฝึกอบรมให้ดีส่วนเรื่องอื่นนั้นยังไม่ต้องนึกถึงมีคำพูดหนึ่งกล่าวไว้ว่าถ้าคุณทำงานอย่างหนักแล้วก็ไม่ต้องทำมันอีก ชุยหังไม่อยากถอดใจเมื่อต้องพบกับความลำบาก ดังนั้นเขาจึงตั้งใจทำมันให้ดี ตอนเย็นเขาจัดเตรียมของของตัวเองไว้และดูว่าเขาจะใส่ชุดอะไรในวันรุ่งขึ้น ไม่ต้องใส่ชุดเป็นทางการมากเกินไปเพราะตัวเองแค่ไปฝึกอบรมไม่ได้ไปทำงานอย่างเป็นทางการแต่ก็ไม่สามารถใส่ชุดสบายมากเกินไปเพราะเป็นสถานที่ทำงาน ความวุ่นวายนี้เป็นปัญหาเดิมๆของชุยหังไปแล้วดูเหมือนว่าเขาจะมีปัญหาในการเลือกอะไรแบบนี้แต่ความจริงนั้นเป็นเรื่องง่ายๆแต่บางครั้งเขากลับใช้เวลาคิดนานเกินไปหลูจื้อไม่ได้กลับเข้ามาในตอนเย็นแต่ชุยหังก็ค่อยๆชินไปแล้ว ในอนาคตจะต้องมีวันแบบนี้อีกหลายครั้ง เพราะสุดท้ายแล้วหลูจื้อต้องมีภารกิจของตัวเองที่ต้องทำเพียงแค่เขามีตัวเองอยู่ในใจและไม่ตั้งใจละเลยตัวเองก็พอแล้ว เมื่อถึงวันพุธชุยหังก็ตื่นแต่เช้าอีกครั้งหลังจากนั้นก็แต่งตัวและตรงไปที่บริษัทเหมือนกับครั้งที่แล้ว หลังจากที่ผ่านคนเฝ้าประตูเข้ามาด้านในเขาได้บอกกับชุยหังว่าครูฝึกอบรมอยู่ในห้องประชุม หลังจากที่เขาเข้าไปในห้องประชุมเขาพบว่ามีคนอยู่มากมายในห้องนั้น ห้องประชุมขนาดใหญ่ทั้งห้องเต็มไปด้วยคนมากมายในแต่ละแถว แน่นอนว่ามีบางคนได้รับการแนะนำจากคนรู้จักและบางคนก็มาที่นี่ด้วยกันดังนั้นทุกคนจึงคุยกันอย่างคึกคักเต็มไปด้วยความกระตือรือร้น แต่ชุยหังไม่รู้จักใครแม้แต่คนเดียวเขาจึงทำเพียงนั่งอยู่ในมุมของตัวเองและฟังสิ่งที่คนอื่นพูดคุยกัน ทุกคนนั้นไม่แตกต่างกับเขาไม่มีใครใส่ชุดยิ่งใหญ่อลังการมาแบบนั้น มีเพียงแต่ใส่ชุดที่เหมาะสมมาก็เท่านั้น นอกจากนี้ยังมีบางคนที่ใส่ชุดยูนิฟอร์มมาแต่ก็ไม่ได้ดูยิ่งใหญ่มากเกินไป ผู้เข้าร่วมการฝึกอบรมในครั้งนี้มีมากกว่าหนึ่งร้อยคนนอกจากนี้มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่ไปทำในส่วนของเบื้องหลังการถ่ายทำคนส่วนใหญ่จะมีหน้าที่รับผิดชอบในด้านการขาย ตอนนี้ในบริษัทแบ่งออกเป็นหลายตลาดซึ่งหนึ่งในนั้นตลาดเฮยหลงเจียงเป็นที่นิยมมากที่สุดเนื่องจากมีตลาดกวางตุ้งอยู่ที่นั่นผู้คนที่นั่นจึงให้ความสนใจในการดูแลสุขภาพเป็นอย่างมาก ดังนั้นพวกเขาจึงยินดีที่จะจ่ายเงินจำนวนมากสำหรับผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพ สำหรับตลาดอื่นๆเหมือนกับว่าที่จีเซียงเหอจะเป็นตลาดที่มีอำนาจใหม่และมีการพัฒนาอย่างรวดเร็วในขณะที่ตลาดในยูนนานกุ้ยโจวและเสฉวนเพิ่งเริ่มก่อตั้งและอยู่ในช่วงกำลังพัฒนา ผลิตภัณฑ์ของพวกเขาแบ่งออกเป็นหลายประเภททั้งนี้ขึ้นอยู่กับว่าพวกเขาจะได้รับมอบหมายให้รับผิดชอบตลาดไหนต้องดูคะแนนของพวกเขาหลังจากที่จบการฝึกอบรมแล้ว ในที่สุดก็มีคนปรากฏตัวดึงดูดสายตาผู้คนอยู่บนเวทีจากนั้นก็จับไมโครโฟนพูดกับทุกคนว่าขอให้ทุกคนทำให้ดีก่อนอื่นขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่การปฐมนิเทศการฝึกอบรมของบริษัทเรา การฝึกอบรมในครั้งนี้ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะเป็นสมาชิกในบริษัทของเราแล้วหลังจากนี้อีกสามวันจะมีการประเมินและแบ่งคนเข้าไปในแต่ละตลาดพวกคุณถึงจะได้รับค่าตอบแทนจากการฝึกอบรม จากนั้นก็จะเรียนรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ในตลาดที่ได้รับมอบหมาย ดูเหมือนว่าบริษัทนี้จะมีความเป็นมืออาชีพเป็นอย่างมากและการสื่อสารระหว่างแผนกต่างๆก็ค่อนข้างดีมากเช่นเดียวกัน สามวันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นความรู้พื้นฐานบางอย่างของบริษัทเนื่องจากพวกเราอยู่ในอุตสาหกรรมด้านสุขภาพและผลิตภัณฑ์ยาจีนเนื้อหาส่วนใหญ่จึงเป็นพื้นฐานของการแพทย์แผนจีนและรวมถึงอวัยวะภายในตันทั้งห้าและห้าสีห้าเสียงของร่างกายมนุษย์ รวมทั้งหยินและหยางในร่างกายด้วย บุคคลนั้นน่าจะเป็นครูฝึกอบรมของพวกเขาความประทับใจของชุยหังที่มีต่อเขาคือความสุภาพเรียบร้อยแต่เขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าในหนึ่งเดือนวิทยากรอย่างพวกเขาจะสามารถทำเงินได้มากมายเท่าไหร่ ช่อง Ma Fang Si ตอนที่สามร้อยสิบสอง อวัยวะภายในตันทั้งห้า ในช่วงเช้าพวกเขาเน้นให้ทำความเข้าใจในเนื้อหาหลักเกี่ยวกับบริษัทในรุ่นก่อนและกระบวนการพัฒนาของบริษัท รวมถึงชื่อเดิมของบริษัทตลอดจนผลิตภัณฑ์ที่บริษัทจำหน่ายอยู่ในปัจจุบัน อย่างเช่นว่าบริษัทมีกี่แผนกมีกี่คนที่ไม่จำเป็นต้องเข้าใจปัญหาทางด้านโภชนาการเพราะไม่ได้มีปัญหาเหล่านี้ ในช่วงพักกลางวันยังมีโรงอาหารที่พวกเขาสามารถรับประทานอาหารได้โดยเฉพาะอีกด้วย ไม่คิดเลยว่าอาหารในโรงอาหารนั้นจะค่อนข้างดีและสะอาดเป็นอย่างมาก ชุยหังรู้สึกว่าในแต่ละที่ของบริษัทนั้นไม่มีอะไรน่าผิดปกติ เพียงแต่คิดว่าบริษัทแบบนี้เขาจะถูกกดดันมากแค่ไหนในอนาคต เนื่องจากว่าเขาเคยได้ยินมาว่าพนักงานขายทุกคนเหมือนจะมีหน้าที่รับผิดชอบที่ต้องทำตามถ้าหากว่าผลประเมินของการทำงานนั้นไม่สามารถทำตามได้ทั้งหมดซึ่งหมายถึงไม่มีคุณสมบัติพอที่จะทำงานตำแหน่งนั้นได้ ยิ่งไปกว่านั้นเงินเดือนจำนวนมากนั้นได้มาจากผลประเมินของการทำงานถ้าหากไม่มีผลประเมินการทำงานทุกอย่างก็ไม่มีความหมาย เพียงแค่ดูจากฐานเงินเดือนที่สูงและค่าคอมมิชชั่นที่ต่ำ ก็ทำให้รู้ได้ว่ามันไม่ง่ายอย่างที่เคยคิดไว้ แน่นอนว่าขึ้นอยู่กับแต่ละคนด้วย บางคนที่ขายบ้านมีรายได้เดือนละหลายแสนบางคนได้รวมจากฐานเงินเดือนด้วยขึ้นอยู่กับว่าคุณจะพูดหรือทำอย่างไร ช่วงบ่ายพวกเขาเริ่มเรียนรู้เกี่ยวกับแพทย์แผนจีนซึ่งเรียนเกี่ยวกับคุณลักษณะของธาตุทั้งห้าที่สอดคอล้องกับอวัยวะภายในตันทั้งห้าได้แก่หัวใจตับม้ามปอดและไตจากนั้นแยกว่ามีความสัมพันธ์อย่างไรในร่างกายและสามารถดูได้ว่าอวัยวะภายในตันทั้งห้ามีส่วนผิดปกติจากส่วนใดได้บ้าง ชุยหังรู้สึกว่าการแพทย์แผนจีนนั้นมีความซับซ้อนมากมีหลากหลายสิ่งในนั้นที่สามารถใช้ประโยชน์ได้แม้แต่การเกี่ยวข้องกันก็สามารถเป็นประโยชน์ได้ ไม่น่าแปลกใจเลยที่แพทย์ที่มีชื่อเสียงในสมัยโบราณจะมีอยู่ในวรรณกรรมมากมายเหมือนกับว่าเมื่อได้เรียนแพทย์แผนจีนแล้วมีหลายสิ่งมากมายก่อตัวขึ้นในสมอง ระบบมากมายเช่นนี้ไม่สามารถเรียนรู้ได้ในสามวันก็จะสามารถเข้าใจได้ทั้งหมดพวกเขาทำได้เพียงทำความเข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างอวัยวะต่างๆหลังจากนั้นเมื่อได้โทรคุยกับลูกค้าในอนาคตบางคำถามก็จะสามารถเข้าใจได้ว่าอวัยวะส่วนใดเป็นปัญหา จากนั้นจึงใช้คำศัพท์เฉพาะทางการแพทย์แผนจีนตอบคำถามเพื่อให้พวกเขาเหล่านั้นรู้สึกเชื่อถือและไว้วางใจ ความรู้บางอย่างเป็นสิ่งที่พวกเขาต้องจำให้ได้เช่นไตควบคุมกระดูกและไขกระดูกตับควบคุมเส้นเอ็นและเส้นผมสามารถสะท้อนถึงปัญหาของอวัยวะทั้งสามได้ ถ้าหากว่าผมร่วงแสดงว่าเป็นปัญหาเกี่ยวกับไตถ้าเส้นผมแห้งแสดงว่าเป็นปัญหาเกี่ยวกับปอดถ้าเส้นผมไม่ค่อยดำแสดงว่าเกี่ยวปัญหาของตับและไต ชุยหังไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าการเรียนแพทย์แผนจีนจะเป็นเรื่องที่สนุกอย่างนี้ ก่อนหน้านี้เคยคิดว่าแพทย์แผนจีนเป็นเรื่องที่น่าเบื่อ แต่เมื่อได้พบวิธีการเรียนที่ถูกต้องและถูกวิธีทำให้เขารู้สึกว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากทีเดียว ขณะที่เขากำลังกลับบ้านในหัวของเขาก็มีแต่ทฤษฎีเกี่ยวกับตับเป็นธาตุไม้ไตเป็นธาตุน้ำตับกักเก็บเลือดไตกักเก็บสารจำเป็นและระบบการไหลเวียนของเลือด นอกจากนั้นพวกเขายังมีรถรับส่งให้ด้วยแม้ว่าจะยังไม่ได้เป็นพนักงานของบริษัทอย่างเป็นทางการแต่พวกเขาก็สามารถนั่งรถรับส่งได้ เงินเดือนและสวัสดิการแบบนี้ทำให้เขารู้สึกประทับใจกับบริษัทนี้เป็นอย่างมาก ถ้าหากได้ขึ้นรถรับส่งไปทำงานทุกวัน ก็จะสามารถประหยัดเงินได้เป็นจำนวนมากหลังจากผ่านไปหนึ่งปีและที่สำคัญไม่ต้องตื่นแต่เช้าเพื่อไปเบียดบนรถสาธารณะถ้าหากได้ขึ้นรถรับส่งไปทำงานตัวเองก็จะได้ไม่ต้องหลีกเลี่ยงศีลธรรมในการสละที่นั่งให้กับคนชราคนป่วยและคนพิการอีกต่อไปหลูจื้อโทรหาเขาและถามว่าวันนี้เป็นอย่างไรบ้างชุยหังจึงบอกสิ่งที่เขาได้เรียนรู้ในวันนี้ให้กับหลูจื้อได้ฟังอย่างตื่นเต้น ดูเหมือนว่านายจะไม่ได้รังเกียจงานนี้นะงั้นก็ลองทำไปก่อนแล้วกันหลูจื้อเอ่ยบอก ฉันก็คิดไว้แบบนั้นเพราะยังไงก็ต้องมีครั้งแรกเสมอแล้วก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงสังคมได้ตลอด โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการขายความจริงแล้วใครก็สามารถทำได้แต่ฉันจะต้องฝึกการรับมือกับสถานการณ์ไว้บ้าง หลูจื้อหัวเราะและเอ่ยบอกแค่นายไม่ฝึกการด่าคนก็พอแล้ว ตอนที่สามร้อยสิบสามแบ่งตลาด ตอนกลางคืนชุยหังก็ยังคงนึกถึงเนื้อหาที่ครูฝึกอบรมพูดในวันนี้ เขารู้สึกว่าสมัยที่เรียนอยู่ก็ยังไม่เคยจริงจังขนาดนี้มาก่อน วันรุ่งขึ้นเขานั่งรถรับส่งมาถึงสถานที่ที่คุณครูคนนั้นได้บอกก่อนหน้านี้ได้อย่างราบรื่น เมื่อวันคนที่มาฝึกอบรมเหล่านั้น มีบางคนดูเหมือนจะไม่ค่อยมีความอดทนและเป็นเรื่องที่น่าเบื่อสำหรับพวกเขา ถ้าหากไม่ใช่เพื่อเงินพวกเขาไม่น่าจะมาที่นี่อย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามทัศนคติของผู้อื่นก็ไม่มีอิทธิพลอะไรกับชุยหังแม้ว่าสุดท้ายแล้วเขาจะไม่ผ่านการประเมินแต่เขาก็ยังได้เรียนรู้อะไรเหล่านั้น อย่างน้อยหลังจากนี้เมื่อได้ทำอะไรในอนาคตก็ควรใส่ใจกับส่วนประกอบของโภชนาการและสิ่งที่ดีต่ออวัยวะในร่างกายของตัวเอง ไม่ว่าคนอื่นจะเป็นอย่างไรแต่ชุยหังนั้นตั้งใจฟังอย่างจริงจังและจดสรุปได้มากกว่าคนอื่นเล็กน้อยเพราะเขาจดเกือบทุกประโยคที่ครูฝึกอบรมพูด หลังจากนั้นชุยหังก็ได้รับคะแนนเต็มติดต่อกันสามวันอย่างไม่คาดคิด ความจริงแล้วเนื้อหาในการประเมินได้ถูกพูดไปทั้งหมดในก่อนหน้านี้แต่บางคนไม่ได้ใส่ใจหรือมีจุดที่คล้ายกันจึงทำให้บางคนไม่ได้ดูอย่างละเอียดรอบคอบ ขณะที่กำลังไปกินอาหารกลางวันหลายคนที่เคยคุยกับชุยหังในช่วงสองวันที่ผ่านมาหลังจากที่รู้คะแนนของชุยหังแล้วทุกต่างก็ถามว่าเขาท่องจำสิ่งเหล่านั้นได้อย่างไร ตอนนั้นอีกด้านหนึ่งชุยหังก็ส่งข้อความไปหาหลูจื้อเพื่อบอกข่าวให้เขารู้อีกด้านหนึ่งก็ตอบคำถามว่าเขาเพียงแค่สนใจเรื่องเหล่านี้ ดังนั้นเขาจึงจำมันได้ แน่นอนว่าเขาต้องถ่อมตัวไว้เขาจึงไม่สามารถพูดออกไปได้ว่าความจริงเรื่องเหล่านั้นเป็นเรื่องง่ายมาก ถ้าทำอย่างนั้นจะเป็นการทำร้ายความมีเกียรติของตนเองที่ผู้อื่นมอบให้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ช่วงบ่ายก็ยังอยู่ในห้องประชุมห้องนั้นแต่ว่าบรรยากาศกลับไม่เหมือนเดิมแล้ว แม้ว่าพวกเขายังคงนั่งอยู่ในที่เดิมแต่ด้านหน้ากลับไม่ใช่ครูฝึกอบรมแล้วมีเพียงคนที่ใส่เสื้อเชิ้ตสีขาวอยู่เพียงไม่กี่คนดูเหมือนว่าทั้งหมดนั้นอายุจะยังไม่มาก แต่ชายวัยกลางคนที่สวมแว่นอยู่ตรงกลางนั้นดูเหมือนจะทำตัวให้ไม่เป็นที่สนใจ แต่ความจริงแล้วเขาดูประหม่าเป็นอย่างมาก บางคนเป็นคนที่ลาออกไปก่อนหน้านี้แล้วกลับมาอีกครั้ง ดังนั้นจึงเป็นที่รู้จัก เขาอยู่ตรงนั้นพูดกับคนด้านข้างว่าคนนี้เก่งมาก เขาเป็นคนตัดสินใจหลายอย่างในบริษัทและทิศทางการพัฒนาของบริษัทนั้นเป็นเขาที่ช่วยผู้จัดการใหญ่ในการตัดสินใจเขาเป็นนักวางแผนธุรกิจที่มีความเป็นมืออาชีพมาก กล่าวได้ว่าปัจจุบันบริษัทยิ่งใหญ่อย่างนี้ได้เป็นเพราะคุณงามความดีของเขา เขาเป็นคนที่ถ่อมตัวมากแม้ว่าเขาจะได้รับความนับถือจากเจ้านายและทุกระดับชั้นในบริษัท แต่ทุกครั้งที่มีการแบ่งตลาดเขาก็ยังคงอยู่ที่นั่นด้วยตนเองและติดตามผลคะแนนและประสิทธิภาพอื่นๆของทุกคนจากนั้นทำการตัดสินใจด้วยตนเอง สำหรับผู้ที่ทำงานจริงจังเช่นนี้สร้างความประทับใจให้กับชุยหังเป็นอย่างมาก วิธีการแบ่งตลาดของพวกเขานั้นซึ่งทุกครั้งเขาจะเรียกคนขึ้นมาในแต่ละแถวให้ออกมาแนะนำตัวกับเขาโดยเขาจะใช้เพียงข้อมูลในมือเท่านั้น จากนั้นก็แบ่งพวกเขาไปแต่ละตลาดบางคนก็ได้อยู่ด้วยกันบางคนก็อยู่คนละตลาดซึ่งแท้จริงแล้วมาตรฐานนั้นเป็นอย่างไรชุยหังก็ไม่เข้าใจ เมื่อมาถึงตาของชุยหังคนนั้นมองชุยหังเล็กน้อยและบอกว่าชุยหังเป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่ได้คะแนนเต็มในครั้งนี้ ชุยหังจึงได้รู้ว่าความจริงแล้วคนที่ได้คะแนนเต็มไม่ได้มีเพียงแค่เขาคนเดียว หลังจากนั้นเขาก็ได้รับมอบหมายให้ไปตลาดเฮยหลงเจียงซึ่งทำให้เขาดีใจเป็นอย่างมากเพราะตลาดที่เขาต้องการติดต่อด้วยมากที่สุดคือตลาดนี้เขาได้ยินมาว่าตลาดนี้ทำเงินให้บริษัทมาตลอดและเป็นตลาดที่อยู่ในแถวหน้ามีแนวโน้มที่ดีและผู้จัดการในหลายยอยแผนกก็ถูกเลือกมาจากตลาดนี้ แม้ว่าเขาต้องกลับไปเรียนต่อในอนาคต แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะหาตลาดที่ดีกว่านี้เพื่อสร้างรายได้ไม่ได้ ฝากทุกคนกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Ma Fang Si นะคะ